ชิดจอรอดูยังอยู่ที่ละครเพลิงตะวัน พร้อมเรื่องแซวพระเอกเอสกันตพงศ์กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้ ที่ต้องพาสาวน้อยตะวันขี่ชมทุ่ง รับลมพร้อมบรรยากาศสวยๆ แต่เบื้องหลังคนละเรื่องเซฟฟานี่บอกเลยว่าซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มีแต่เรื่องฮาพร้อมลุ้นตลอดเวลาอีกด้วยครับ
กำลังคิดคือเราพูดกันก่อนเราบอกเฮ้ยเซฟดูมันไม่ค่อยดีนะเนี่ยตั้งแต่แรกเราก็เห็นแล้วเราก็พยายามไปเรื่อยๆเรื่อยๆพื้นมันไม่เรียบตลอดทางแต่หน้าเราสองคนต้องแบบว่ามีความสุขหน้าต้องนิ่งแต่พื้นนี่
แต่จริงๆแล้วข้างในนี่กังวลมากเลยว่าจะตกเมื่อไหร่เนี่ย
พื้นนี่คือแบบ มันมีจังหวะนึงที่มันตกหลุมนะฮะมันก็เลยวึดมือก็วึดไปด้วยความรักที่
กระโดดลงก่อนเลยจ้า
ผมก็ไปอย่างนี้
แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ผมก็เซอยู่แต่ไม่ล้มฮะ
แต่หนูว่านั่งหัวเราะอยู่ข้างหลัง
เกือบ
เบื้องหลังน่ารักน่ารักของเพลิงตะวันมีให้ชวนอมยิ้มอีกเยอะติดตามในชิดจอรอดูนะครับ